พักผ่อนครับตอนนี้ธนพลพลสวัสดิ์ ก้องสยาม วันนี้มาเข้าเวร แทนเพชรนิคมนะครับ เอาแล้วไปสูงครับแม่ เสียโมเมนตัมนิดหนึ่ง
มาดูมาชมมาลุ้นมาเชียร์ ไปกับที่
เอาละครับเสือเก่าแล้วครับนี่ทางด้านห้วยขวางครับ
อ่า
ดูว่าเสือเก่ายังมีลายอยู่หรือเปล่าครับห้วยขวางปอพลสวัสดิ์ รุ่นพี่จากตระการพืชผล ก้องสยามนี่จากม่วงใหญ่นะครับ
คู่นี้แฟนมวยเซียนมวยที่ไม่เคยเข้าเวทีมวยนี่มากันเยอะนะได้มีโอกาสเห็นทั้งที่ ด้านนอก ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
เอาละครับก้องสยามกระแทกหมัดหนึ่งสองเอาออกอาการหรือเปล่าเอาห้วยขวางเอาละครับ แหม ถ้าไม่ชอบหมัดนี่ก็ เอาแล้วตีเข่าครับห้วยขวาง โอ้แทงซ้าย ซ้ายอีกทีโอ้โห ก้องสยาม ยังแก้ไม่ได้ครับ โอ้โดนเข่า ต่อยมาเอาละครับ ห้วยขวางแกไม่ค่อยชอบหมัดซะด้วยสิเออเอา เอาขยับเข้าไปต่อครับ ครับล็อกแล้วครับตอนนี้โอ้ตาย ขวาอีกทียังอยู่ในยกที่หนึ่งนะครับ มวยขวางนี่ครับใส่ศอกคอแล้วครับ แทงจากม่วงใหญ่โพไซนะครับ บ้านใกล้ๆกับบ้านกำนันจรวดนั่นแหละ เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ รักใครชอบใครครับดูแล้ว
โอ้ น่าติดตามน่าติดตาม หนึ่งยกผ่านไป สำหรับคู่นี้ นี่
ตลาดหลักทรัพย์ได้เสียนะครับแบบนี้
ก้องสยามแดงห้วยขวางน้ำเงิน
น่าลงทุนครับมวยคู่นี้ ใครจะเข้าถูกเข้าถูกใครจะเข้าผิด อย่าลืมนะครับโปรโมเตอร์วิจัดฝากสองรายการนะครับสิบแปด ตลาดมีชัยเดชอุดมนะครับ สิบสอง บ้านหนองเม็ก ห้วยขาอำเภอปุ้นทาริกครับ ก่อนหน้านั้นสิบห้าไปที่ หนองแต้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ สำหรับ ท่าน ผู้กองอุทิศสาลีงามนะคะนี่
ครับอ้าว เดชอุดมวันที่สิบแปดก็ไปดูครับ พลอยพยัคฆ์สอสายอุบลกับเพชรอุทัยสอสองสิงห์
ครับ
ซุปเปอร์บิ๊กสิทธิ์นายกอนงกับสายตรวจวินมือพลครับ
อ่ะ
ซีอุยกับเสือเพชร เตี้ยวินอุบลกับเพชรนำชี
อ่า
สิงห์ดำกับยอดเพชรเอกโอ้น่าดูครับ
ตลาดมีชัยเดชอุดมนะครับสิบแปดครับสิบแปดกรกฎาคม
อย่าลืมครับลืมอะไรลืมได้อย่าลืมนะครับ สิบห้าน้องแต้สิบแปดเดชอุดมสิบเก้าปุณธาริกหนองเม็ก
มาตามต่อค่ะบนเวทียกสองยกสอง
โอ้ยเข่าของห้วยขวางครับใช้ได้เลยทีเดียว อาสีตรงไป เออ โอ้ นี่ครับ เอาลุกขึ้นมาต่อยหมัดต่อยหมัด ก้องสยาม เอาแล้วห้วยขวางมีเข่ามาเลยครับ ห้วยขวาง ดันเข้าเชือกแล้วแทงตี ยกสองนะครับยกนี้
ยกที่สองนะคะ ก้องสยามสตีวงมีแดงห้วยขวางปอพูนสวัสดิ์น้ำเงินยกสองครับ นี่คือเวทีมวยบ้านทุ่งขุนใหญ่ค่ะ
เอาละครับต่อยหมัดเข้าไป ก็ล็อกในตีเข่าขวาคืนเจอขวาขวาคืน
ติดตามติดตาม
โอ้โห คู่นี้
โอ้หนักหนักหนัก นะ ในการออกอาวุธใครจะหนักกว่ากัน
วันนี้
ก้องสยามสีแดงห้วยขวางน้ำเงิน
จอมเก่าแล้วครับห้วยขวางวันนี้ มีเข่าในมาฝากครับก้องสยามมี อ้าวลูกแข็งแกร่งเติมเข้าไป
ยกสองครับ ถึงชัยวงทองดีบนเวที
เอาละครับ เข่าใน ขวาลำตัว
โอ้ ได้ลุ้นได้เชียร์ละแฟนมวยเซียนมวย ก้องสยามห้วยขวาง
อ้าว ยกโยกก็ลุ้นอยู่
ยกสอง เอา
เอาละครับ คนละทีคนละที ได้คนละทีดีคนละแข้งครับ โอ้โห
ได้ลุ้นได้เชียร์
เจ้าเอา เข้าขวาเข้าไป โอ้ลูกสวยๆครับ
โอ้
แม่ก้องสยาม
อะไรก็ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่
โอ
ขอก่อนขอก่อน
้ แยกแยกแยกก่อน
โอ้
โอ้
ม้วนค่ะพี่น้องม้วนสองยกผ่านไป
โอ้โห
โอ้เพื่อนหนึ่งกับบนมาละทางแดงนี่ หลังจากไปเติมพลังตัวเองตอนนี้มาบอกมาสอนแล้ว หนึ่งอุบลมีครูหน่อยมีสันติพร้อมเมืองอุบล นี่คือพ่อของเพชรนิคม โอ้ทีมงานใหญ่
อย่าลืมว่าคู่นี้สามยกนะครับ
สามยกนะสามยกนะ นี่
เพราะว่าไม่มีรางวัลพิเศษให้นะครับ
โอ้ยขวางน้ำเงิน
อ้าว ไม่ว่าใครแพ้ชนะคู่นี้ถูกคู่สุดๆเลยครับ โอกาสเจอกันใหม่มีสูงครับคู่นี้
ครับ ชอบ แดงก็ก้องสยาม น้ำเงินก็ห้วยขวาง
เอาละครับคนหนึ่งหมัดดีแข้งดีคนหนึ่งเข่าเหนียวแน่นครับ
น่าติดตามยกต่อไป
เออ อ้าวเช็คเรตติ้งหน่อย
เช็คเรตติ้งหน่อยยกต่อไปยกสามแล้วจ้า
เออ เออ
ก้องสยามสตีวันนี่แดง
มีห้วยขวางใหญ่มาเชียร์ด้วยห้วยขวางใหญ่
อ่ามีห้วยขวางใหญ่ห้วยขวางเล็กเลยวันนี้
เออ
ห้วยขวางปอบุญสวัสดิ์น้ำเงิน
อ้าว
ยกสุดท้ายใช่ไหม
ยกสุดท้ายครับไทยไฟท์ครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายครับ
มวยไทยไฟท์ครับสามยกครับ เออ
มวยวันมวยไทยไว้สามยกก็เป็นแสนนะ แต่วันนี้ เอาใจครับใจเลยครับใจเลยใจเลยครับ
โอ้โหจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน เออจะถอดหัวไปไหนเอา โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
กองสยามแดงห้วยขวาง ยกสุดท้าย
เอาละครับ ก้องสยามเดินขยับต่อ เกี่ยวแข้งซ้าย ก้องสยามไม่ท้อเดิน
ยังยังเอาให้ชัดๆครับเวลาที่เหลือครับ
ไม่สู้ ไม่สู้ไม่มีรูชนะเดินต่อ เอาละครับพยายามจะต่อยหมัด ต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าไป ไม่ยอมให้ทีบ ต่อยหมัด ที แข้งซ้ายไป ก้องสยามเดินหมัดหมัด หมัดกับแข้งหมัดกับเข่า
เอาสู่ปลายยกสุดท้ายครับ ก้องสยามห้วยขวาง
เอาละครับ นี่ครับ เตะแข้งเข่าไป อ่านี่ครับ ทีขวาไว้ เอาละครับ
ยกสุดท้ายนะครับ
พยายามโยกเข้าทำ เวลาเหลือน้อยครับอ่า
กองสยามครับห้วยขวาง
ไม่ถอยหลังแล้ว ถอยหลังแล้ว
เล่นคอตัว
เออ
จบจบ ขอโทษขออภัยครับสงกรานต์จังหวัดครับ
เอาละครับ ทวีชัยยังกองมีจากสันชายหมวดโอม ชัยวิวัฒน์สมศักดิ์อันทโสผ่านต่อสุดท้าย
อ๋อ ห้วยขวางต่อคูณสวัสดิ์
เอาละครับกรรมการ ทวีชัยชูมือไปที่
อ่า